สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแต่งรถคันนี้นั่นเองนะครับผมเป็นรถที่เอ่อสามารถลงน้ำได้นะครับผมเหินเดินอากาศทุยไม่ใช่กันอย่างนั้นโอเคเราไปที่บอลสต็อกครับผม อันนี้นะครับราคาล้านเจ็ดนะครับถ้ายังไม่ได้ผ่านภารกิจอันบนนะครับผมผมซื้อมาแล้วนะจ๊ะโอเคเราไปกันเลยฮะ ก็เรามาแต่งกันนะครับผมเทคนิคก็คือเวลาเราลงน้ำเนี่ยเรากดตัว H ค้างนะฮะเพื่อ แบบปรับเปลี่ยนโหมดล้อไงเพราะว่าถ้าเป็นโหมดนี้เนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับอืมแต่ถ้าเป็นอยู่ข้างบนเนี่ยก็กดเอาล้อลงนะครับเพื่อให้มันวิ่งเร็วนะครับถ้าแบบนี้ขึ้นไปเนี่ยแบบวิ่งไม่ออกเลยครับเพราะว่ามันคือเจ็ตสกีไงอ่าต้องเข้าใจด้วยนะครับดูดูเห็นไหมอ่ามันจะวิ่งไม่ออกอ่ากดตัว H ค้างครับนี่เอาล้อลงเห็นไหมวิ่งได้เลยอ่าโคตรจ้าบ กดคลิกขวาครับคือการยิงนะฮะคลิกขวาคือการยิงนะครับผม เนี่ยแต่ปืนนี้ค่อนข้างเบาครับเพราะว่า มันเป็นปืนติดรถนะเออต้องเข้าใจไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกนะฮะ เออสิโอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดคันนี้นะครับรถคันนี้เออไม่ใช่ดิชุดที่ผมใส่อยู่นะครับราคาหนึ่งแสนบาทนะครับเป็นชุดคนป่านะครับ ที่ผมซื้อก็คือมาเพราะว่ามันเป็นนีออนไงมันเลยเท่ดูด้วยนะครับแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบลาวกาวนะสำหรับผมนี่มันก็ลาวกาวนั่นแหละฮะแต่คือมันก็เท่ดีครับอืม อ่ะมืออัพเต็มไหมครับผม ขอนั่งกินน้ำก่อนได้ไหมพอดียังยังอาการป่วยยังไม่หายเลยครับ อ่าชื่นใจ <coughs> อ่ะมืออัพเต็มไหมครับผมเบรกนี่ก็อัพเต็มไปนี่ฮะ โอเค เอ็ม เอส level สี่ครับผม อันนี้ไม่ต้องใส่นะฮะฮอน ขอใส่เป็นแบบ ตอนนี้มันมี นี่ โอเคเอาคลิปมาทางนี้ไปแล้วกันนะครับโอเค โอเคครับ ไปที่ของซีนอนครับซีนอนครับผมโอ้โห รถคันนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่เลยแหละนะฮะโอเคจัดไปไฟกระพริบ สีสเปรย์ครับวันนี้นะครับพี่จะมาแต่งรถคันนี้ สีเหลืองนะครับผมขออภัยด้วยนะครับสำหรับสีอื่นที่ไม่ได้ทำนะฮะเป็นสีเหลืองนะฮะวันนี้นะครับผมเป็นเหลืองฟ้านะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราเลือกสีกันก่อนนะฮะ ก็จะเป็นเหลืองนี่นะครับ yellow แป๊บนึงเรามี yellow อีกอันหนึ่งไหม มีแค่ yellow นี้ใช่ไหม ลองไปนี้ดูครับอืม ให้มันแบบดูแรงเงาเงาหน่อยดิมันแบบเงาเราเนาะ โอ้ยใครเลยนี่น่าเกลียดจังเลยไปใส่ครับ bright orange นะครับมันเหมือน มันเหมือนส้มอะแต่คือมันเป็นเหลืองนะฮะ เดี๋ยวเราใส่เป็นแบบสีทองไม่ต้องใส่ครับเป็นอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน ในส่วนนี้ครับ เฮ้ยถ้าเหลืองแดงไม่ไม่สวยอะไม่ เราหยุดกับคำว่าแดงกันสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะ เราอยู่กับมันมาเยอะครับสีแดงเนี่ยเราอยู่กับมันมาเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นฮะสีฟ้าอยู่ไหนครับ เอ่อสีฟ้า ต้องใส่แบบนี้ใช่ไหมเอ้ยแบบนี้มัน เออมันก็สวยดีนะ นึงฮะขอสีฟ้าหน่อยดีกว่า อยากได้แบบสีฟ้าอันนี้เว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกตรงนี้แล้วกันฮะโอเคอันนี้อัพเต็มไหมครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันไงแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งล้อก่อนเนี่ยเออโอเคเทอร์โบครับใส่ไปวิวนะครับขอเป็นล้อ lowrider นะครับผม อ๋อโอเค นี่เฮ้ยล้อนี้มันไม่เข้าอ่ะ อืม ที่เราโอเคเอาเป็น ล้อนี้แล้วกันนะฮะโอเคจัดไปไฟกระพริบนะฮะ ดอลลาร์มันก็สวยนะแต่ยังแล้วกันโอเคใส่สีครับผมเป็นสี สีฟ้านะฮะสีฟ้าอยู่ไหนสีฟ้าอยู่ไหน นี่เป็นสีบลูอันนี้อ๋อใส่นี้แล้วกันนะครับผม สีบลูอันนี้นะครับก็อย่าให้มันจี๊ดจัดโอเคใส่นี้ไปครับอ่าข้างๆนะครับกรอบขาวนะฮะตอนนี้นี่ก็อาจจะยังทุเรศอยู่นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะครับขออภัยด้วยนะจ๊ะควันสีขาวเอ้ยสีเหลืองนะฮะโอเค ไปที่สีเหมือนเดิมครับ ข้างล่างครับตรงนี้ก็เป็นสีฟ้าไปเอาสีฟ้าที่มันเหมือนที่สุดนะฮะ เอ่อ นี่ฮะ ultra blue นะครับแล้วเราก็ไปปรับตรงนี้ฮะเป็นปรับแสงนะฮะนี่ ปรับแสงนะครับก็ ให้สีฟ้าเนี่ยมันทรงพลังนิดนึง นะฮะและสีเหลืองก็เข้มๆไปด้วยก็น่าจะเป็น black ไปเลยไหม black ไปเลยแล้วกันนะฮะอย่างนี้ไปเลยจัดไปไฟกระพริบนะฮะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับล้อเสร็จไปแล้วนะครับผม ก็โอเค หมดแล้วนะโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไป ขี่รถเรือเล่นกันดีกว่านะฮะโอเคจัดไปไฟกระพริบ โอเคตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างครับกดตัวแซดดูชื่อตัวเองครับ ใครใครคนที่สองใคร
เอฟฟิลเลอร์ครับ
ครับผม
สมิธครับ
แค่จะมีแค่จะไม่มีช่องใช่ไหม
มีครับ
ช่องคลอด
<laughs>
ไปเราไปลุยน้ำกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงไหนกันนะ
ดูไม่มีช่องคลอดเลย
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันตรงไอ้นี่เอ่อ ข้างค่ายทหารนะที่มันมีแบบคลื่นเยอะๆใช่ไหมเออ โอ้มันเป็นมัน
ไม่นี่ดิ
มันคือเจ็ตสกีดีๆนี่ นี่ข้อดีเจข้อดีคือพอเราขึ้นบกปุ๊บเอาขาเอาขาลงปุ๊บป้าบขี่ต่อปุ๊บพอเครียดๆจากบนบกปุ๊บไงต่อเอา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 ไอ้ห่าอ่าปุ๊บกดตัว
มันมีปืนยิง
H ปุ๊บนะไปต่อ <laughs> โอ้ต้องยิงแคทไม่ทิ้งแล้วเนี่ย
มันมีปืนยิงด้วยไงเวลาลงน้ำ
โต ตอนชนนี่
ฮะ
ช่างมันเถอะครับ
ช่างเถอะครับเอ้าใครอยู่ข้างหลังอะทำไมเซฟมาช้าเซฟ
อ๋อเมื่อกี้ผมชนครับ
เอ้าตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่จันทร์
ชลบุรีครับ
อยู่อ๋ออยู่ชนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อย่างนั้นก็ช้าดิชนอยู่นั่นน่ะเมื่อไหร่จะ
<laughs>
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยรอตั้งนานแล้วเนี่ยอ่านี่ขึ้นพอพอขึ้นพอเอาลงเอาล้อลงนี่เขาเรียกว่า step ปุ๊บนี่พอลงน้ำปุ๊บเอาออกอ๋อเขาเรียกว่า step โอ้ step โดนใจ
เมื่อกี้ผมก็ขึ้นนะ
ว่าใจโดนเธอ
อัน step up
after before
เอฟเฟก
before after
after
F F <laughs> เจ็บคอแล้วเนี่ย
เอ้ยผมว่ามัน ผมว่ามันเร็วกว่าเจ็ตสกีเนี่ย
ใช่เพราะว่าเราสามารถอัพได้
เพราะมันแต่งได้ไง
ใช่นี่เอาล้อลงปุ๊บนี่อย่างนี้เลยนี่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 ออนนี่พอเบื่อเบื่อปุ๊บก็นี่ลงนี่เลย <laughs> แล้วก็เอาเฮดออก <laughs>
สนุกไหมล่ะมึง
โอ้ย <laughs> มันจริงอะไรจริงคันนี้เอ้าเอ้าแล้วใครอ่ะแล้วใครอยู่ตรงน้ำอ่ะ
ของผมแรงกว่าผมแรง คนคนพี่
โอ้โหเซฟเซฟช้าเซฟรถก็คันเดียวกันทำไมเซฟช้าเซฟ
อ๋อผมอัพไม่เต็มครับ ตังค์ไม่พอ
ทำ เราต้อง
พูดมาได้เนาะ
<laughs> แคทโดนใจว่าใจโดนเธอแคทอะไรเราเออเรอเม่นเปรี้ยว
คลื่นมันใหญ่ด้วยพี่ คลื่นมันเปรี้ยว
เฮ้ยจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงค่ายทหารแล้วเนี่ยจะถึงจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงอะไรวะ
เฮียแม่งเวลาขึ้นขึ้นสูงสูงแล้วลงมาแม่งจมทั้งคันเลย
จริงเหรอใช่เหรอมันคือคือคืออันนี้มันหนักใช่ไหม
เออพอมันขึ้นขึ้นสูงสูงแล้วแบบมันลงมาแม่งจมไปทั้งคันแล้วขึ้นมา
เออผมก็จมเหมือนกัน
ไม่พี่พี่ยัง ไม่มันมันจมนิดเดียวเองอะไม่เห็นจมเยอะเลยวะ
ปึ้ง
พี่ทำไมทะเลแถบนี้มันเป็นสีแดง
มันจมไปครึ่งคัน
เฮ้ยไปไหนอะไปไหนเลี้ยวขวาดิเลี้ยวขวาขึ้นอยู่ทางขวายิ่งไปไกลนี่โทรศัพท์ไม่ได้เลยนะคลื่น
แหวน
คลื่น
น้อย
คลื่นหาย
ไม่เยอะ
คลื่นน้อยเฮ้ยเอาชิบหาย
พี่ทำไมน้ำน้ำเป็นสีแดงอะ
ตรงนั้นคลื่นน้อยกว่าว่านั่นอ่ะ
ไม่มีไม่มีคลื่นเลย
แทบไม่มีคลื่นเลยดีกว่า
อะโหลแม่อะโหลได้ยินป่ะอะโหล
เฮ้ย
คนละคลื่น
เรือ ไอ้ของผมเรือเกยบกวะ
เคยบอก
เกยตื้นเกยตื้น
ไม่ใช่คำน่ารักไหม
เกย
เฮ้ยตรง
มอไซค์ขับมอ
บกเกยบก
เฮ้ยตรงไปมันตรงไปได้ใช่ไหม
ไซค์ขับ ได้เรามีล้ออย่าลืม
เรามีนี่ทำไมแค่ตรงนี้มันเร็วกว่าวะ
แต่สมิธมันใช้มันโปรครับ
เก่ง
เออแค่ตรงนี้มันโปร อ่อนอ่อน
ทำไม เหมือนคล้ายๆเหมือนรถผมช้าสุดเลยเนี่ย
อืม
โอ้พี่อยู่หลังสุดเนี่ยเมื่อกี้ขับเลยไปไง
นี
จะขับ
่
ขับ
มาชนจะจะขับไปเชียงใหม่เสร็จไปเลย
เป็นอย่างไรเรา โอเคมาได้เวลาเริ่มแล้วฮะไป เมื่อกี้ตอนเราขี่ทวนน้ำนี่แบบอย่างมันแต่ไม่ได้อัดไว้ฮะขออภัยด้วยเพราะว่าเราคิดว่ามันจะแบบยากไงใช่ไหมเออตอนนี้เรามีเรามีคนบ้าอยู่คนหนึ่งครับที่แบบไม่มีเจ็ตสกีแล้วกำลังรอรออยู่ใกล้ๆทาง
เด็ก ใช่ ไอ้เจ้าเผือก
อ๋อ ไอ้นั่นโอ้ย
โอ้ยเฮียเด้งเด้งดึง
เฮ้ยอุ้
วิ่งไปหาก็ได้พี่
ยอุ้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 ย
ล้าหลังกัน
เฮ้ยต้องให้เขาคนนั้นแบบแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอมเด็กใหม่ครับผม
อู้อ่ โอ้ หลุดโค้งเลย โอมไม่ต้องมองพี่ไปแล้วโอม
ไม่เด้งได้ เด้งได้ไกล
โอ้โห พี่ชนกระเด็นเลย
พี่ผมว่าตรงเนี้ยมันต้องใช้
ไป โอ้
ลองขึ้นดูลองขึ้นดูขึ้นสองคนได้ปะ
ล้อพี่
เสียดายอ่ะเสียดายตรงที่อันนี้มันได้แค่ มันนั่งได้แค่คนเดียวอ่ะเออ
ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย
เอ้ยแต่จริงๆอ่ะจริงๆมันมันควรจะนั่งได้สองคนด้วยใช่ไหม
เออมันมีที่เกาะด้านหลังอยู่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมว่ายนะ
ไว้นะโอ้โห
ไปก็ได้
ไก่นั่นน่ะ
อย่าลืมเอาเทียนและธูปมาด้วย
ทำไมอ่ะ
ดอกไม้ยิ่งดี
ทำไมอ่ะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
สุดยอดไปเลยอย่าลืมค่าสังฆทานนะทุย
ตามไม่ทัน
นี่โอ้ยดูคลื่นนี่ดูคลื่นอ่ะฮัลโหลแม่ได้ยินใช่ไหมได้ยินลูกสัญญาณดีมากเลยคลื่นเยอะ
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
อ่อน
พี่ซื้อมากี่บาทเนี่ยพี่
อ่อนหลายบาทครับประมาณพันสี่เก้าเก้าครับผมราคาเกมนี้
ร้านเจ็ด
เขาถามรถไอ้บ้า
อ๋อ ผมซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบครับผม
โอ้ซื้อช่วงรถอ่ะซื้อซื้อช่วงรถอ่ะพี่ซื้อแบบราคาเต็มอ่ะพี่ไม่ได้ซื้อเองด้วยดิมีคนส่งให้เออ
เฮ้ยผมเล่นของฟรีว่ะ
มึงยืมเพื่อนมาเล่นเนี่ย
ผมซื้อเถื่อนด้วย
โอ้ย
แต่ไม่ช่วยยิงกันนี่เอ้ยเดี๋ยวระเบิดไอ้นี่มันต้องไปเรียกไกล
ไอเจ็ต ไอเจ็ตสกีมัน เจ็ตสกีมันถึกใช่ป่ะเวลายิงแบบมันระเบิดยากใช่ไหม มันมีอยู่อย่างนึงแบบนัดเดียวระเบิดเลย
เออเออแล้วกูก็ต้องไปเอาใหม่
เนี่ย
ใครใครใครบอกว่าระเบิดยากใครบอก
ผมหมายถึงลำที่ผมยิงลำนี้
โอ้โห ไอชอบชอบถูกใจไปครับได้เวลาครับผมได้เวลาไปเที่ยวกันแล้วนะคะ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  จัดไปชุดใหญ่หนังกระติกนี่นี่ต้องเปิดแบบเพลงนี้ไปด้วย
โอ้คลื่นน้อยว่ะโทรไม่โทรไม่ค่อยดี
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
โอ้
เฮ้ยข้างหน้ารอนก่อนดิร้อนร้อนก่อนร้อนก่อนนะพี่อยู่กับเซฟเนี่ย
เยี่ย โคตรสูง
ร้อนก็โอ้ยยุบไปครึ่งคัน
บอกเลยกด control ด้วย
อย่าเรียกว่าเป็นลำนะครับเรียกว่าเป็นคันดีกว่า
เดี๋ยวเขาจะหมายถึงอย่างอื่น
เฮ้ยเร็วกว่าว่ะเร็วเร็วกว่าเรือใช่ไหมเร็ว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 กว่าเรือใช่ป่ะโอม
ก็มันมีโทโบอ่ะ <laughs> มันมีโทโบ
ใช่พี่
แล้วดูเขาขับเรืออะไรมาตอนนี้ก็จะขับเจ็ตสกีมา
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ ดูด
หัวไข่
หัว
เฮ้ย
<laughs> อาจจะเป็นหัวหอมก็ได้
หัวหอมใช่เสียงแดง In a one house open say Watching on the way
ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่
อุ้ยขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่
ใจวิ่งต่างจังหวัด
ขึ้นใหญ่เอ้ยใหญ่ใหญ่ใช้ปืนดิใหญ่ใช้ปืนดิใหญ่ใช้ปืน
จำสีได้ไหมพี่จำสีได้ไหม
ฮะจำศีลได้ไหมพี่ไม่พี่ไม่ใช่กบ
ไม่สีพี่สีจำสีได้ไหม
โอ้โห ทำได้
พี่ไอ้กดกดชิปไม่อ่ะพี่
สีพี่โนพี่
นี่กด control ขึ้นโคตรสูงอุ้ยเหี้ย
อะไรสีพี่โนเหรอ
หายไปตั้งลำ
ใช่ใช่
สีพี่โนโสเพณีเอ้ย ลีกะลีกะ
อ่าพี่พูดเองนะ
ลีกะลีกะ
เอาขึ้นหมด
เอารอได้ยินไหม
ไม่ได้ยินพี่
ไม่ยอมเติมเงินเลยขึ้นหมด
พี่ไอ้ดูคนข้างหลังก่อนเถอะ
อะไรอ่ะ
ดูคนข้างหลังเลย
โอ้ทิ้ง
นี่ถ้าเราติดดาวตรงนี้ตำรวจจะตามมาเนี่ย
เฮ้ยเรามาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยดิมาตรงกลาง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 เออชักจะไม่อบอุ่นเจอย่าใช้ปืนนี่เจโอ้ยเฮ้ยขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ผมอยากรู้ไงถ้าติดดาวตำรวจไม่ได้ตามมาถึงที่หรือเปล่า ถ้าตาม ถ้าตามมานี่อยากรู้ซะแล้วเกินว่า
เอ้ยเอ้ยเรือ สปีดโบ๊ทคันนู้นแม่งมาช้าว่ะโห
โอ้พี่มันไม่มีเทอร์โบพี่
ไปแล้วแซง
ขับเคลื่อนสองใบพัดเนี่ย
ขับเคลื่อนสองใบพัด
เจ๊บอกทำไมแม่งขับตามกูดื้อขับแซงกูดื้อๆเลยวะ
เออแม่งเกย์ว่ะ โอ้ยถามว่าแรงไหมคันนี้แรงนะใช่ไหม แรงแหละเออ
มีคลื่นเยอะๆแม่งโคตรมัน
ใช
แต่คลื่น่หายไปไหนหมด
เฮียเราก็ขี่แบบ อันนี้เราเหมือนขี่แบบโต้คลื่นไอ้แบบขี่แบบ เออนั่นแหละ
อ๋อทำไมเขาแซง
ฮึบจาลังกา โอ้ย เฮ้ยคลื่นใหญ่มากเลย ลำมาก
นั่นกรามใหญ่
เอาเหรอ
มาเป็นบ้องเลย
ตอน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 เฮ้ยโดนเฮ้ยโดนสปีดโบ๊ทแซงเฮ้ยเซฟเซฟมาเร็วๆดิเซฟ
ตามพี่ตามตามมาดิ
นี่ตามมาขึ้นตามมาหาเนี่ยโธ่
สรุปไปถึงไหนเนี่ย
เอาจนกว่าเรือมันจะแบบหล่นอะ
สปีดโบ๊ทนึกว่าปลาวาฬ หันไปดูข้างหลัง เวลาขึ้นมาบนคลื่นเลย
ยกยกเขาเรียกว่ายกซดยกซด
ยกยกหน้า
สับโดดพี่สับโดด
สับโด
เลี้ยวเลี้ยวขวาดิคลื่นต้องอยู่ทางขวาวะเอาเฮียกดตัว F เฉยกู
ชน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 
มีหลามไหมเนี่ยมีหลามไหมเนี่ย
ชนรถมันอ่ะ มีหลามไหมเขาหลามมันนะ
อ่ามาเป็นบ้องเลย
โอ้หนองมนครับหนองมน
เออ โอ้
หันไปดูทางซ้ายพี่พระอาทิตย์โคตรสวย
ยอุ้ยขึ้น ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่จริง
ผมบอกแล้วให้เลี้ยวขวาคลื่นมันมาทางขวา
โอ้ยดูดิ ดูดิ ขึ้นแม่ง
ลมเปลี่ยนทิศรู้จักว่า
ใช่ของบิ๊กตูดตูดใหญ่
อู้โคตรใหญ่
ใหญ่มากอ่ะ
อะไรเรือเหรอ
ไม่ใช่ใช่ขึ้นขึ้น
เนี่ยดูดิขึ้นเนี่ยโคตรใหญ่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รือชนหัวทิ่มเลย
คลื่นใหญ่มากเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้อู้
ไอ้เหี้ยตัวละครใน จี ที เอ ก็โหดที่ผายว่ายน้ำโตขึ้น
เฮ้ยฝนตกแล้วว่ะ ฝนตกเนี่ยมันขึ้นคลื่นใหญ่
โอ้ยเรือไหลหนี
ใหญ่ใหญ่มาก
เรือเราด้วย
เจ เจอยู่ตรงนั้นเหรอเจจะอยู่ตรงนั้นเหรอ
พี่ขึ้นโคตรสูงอ่ะ
ว่ายน้ำตามเรืออยู่
ใหญ่ขึ้นโคตรสูง
ระทึกอะแบบ
ใหญ่ขึ้นโคตรสูงอ่ะ
เรือมึงอย่าหนีกูดิ
สูงสูงสูงมาก
เฮ้ยมันหนีจริงนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
รอ
ไอ้เจ้าคนดัก
เดี๋ยวกลับไปรับเดี๋ยวกลับไปรับ
ด้วย
กลับไปรับ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไอ้เหี้ยปวดจะถึง
ถึงแล้ว อู้ดูคลื่นดิไอ้ยิ่งฝนตกยิ่งบวกเข้าไปใหญ่เลยแบบเอ้ยตอน
กูว่ายน้ำแข่งกับเรือมาดิ
เอ้ยช่วยบอกพี่ดิว่าตอนนี้ฝนตก
ใช่
ตกตกตก frame rate ตก
โอ้โห
อุ้ยพี่คือพี่เมียโคตรใหญ่
ของผมนี่พระอาทิตย์ขึ้นพี่ไม่ตก
ของผมไม่ฝนตกฝนขึ้น
ฝนอะไรเนี่ยไอ้นั่นเหรอไอ้อะไรนะ Now you see me I am John Cena เฮ้ยอย่ายิงนี่โทยิงทำไมอะ
ไอเอ็มหน้าตีจอน
หน้าสี่จอนสี่จอนเลยเหรอหน้าเดียว <laughs> จอนเดียวแบบแยกสองอะ
มี มีรูจมูกสี่รูในอันเดียวอ่ะ
โอ้โห
เอ้าผมกดตัว
มัน
F อีกแล้ว
นี่มันเป็นโรคกลัวรูใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยผมกดตัว F อีกแล้ว
เดี๋ยวเสร็จ
The one how open say เอาล่วงแล้วเอาแค่ไม่หยุดแล้วเนี่ย
นี้ก็จะไปนอน ได้
มันมันมีชุดว่ายน้ำปะเนี่ย
ล่วงครับล่วง เฮ้ยอย่าออกเลยออกตายนะเว้ย แคสมิธ
เอ้ยงั้นใส่ใส่หน้ากากดำน้ำนี่
แคสมิธ
เฮ้ยพี่เรือดับว่ะ
ใช่ แคสมิธ
เฮ้ยเรือจม
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็น
ห้ามออกนะพี่ห้ามออกจากเรือห้ามออกจากเรือ
ห้ามออกจากเรือนะออกออกจากเรือนั่นไงกูว่าแล้ว
ได้
โอ้ตายพี่
นี่เป็นตัวละครมันเหมือนแบบมันไม่รู้สึกอะไรกับในน้ำเลยวะเนี่ย มึงจะตายหายมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
เรือดำน้ำพี่
รถดำน้ำ
โอ้พี่ผมเกิดไหนไม่รู้เนี่ย
ใส่ยังทันไหมโอเค ใส่นี้เอาใส่นี้ไม่ได้ด้วยโอ้นึกว่าจะใส่แบบน่าจะอยู่ได้สามสี่วัน
มันต้องใส่บนน้ำพี่
ไป
พี่ใส่แล้ว
ผมใส่ไว้เนี่ยผมผมใส่บนน้ำเนี่ย เอานี่เหรอพี่ผมสองคนเหรอพี่ไอ้
โอ้โห อะไรนะ
มีทางซ้ายพี่อ่ะ
ทำไมพี่ไม่ตายวะหลอดนี่มันเด้งหลอดมันเด้งตลอดเลยมันไม่แบบมันไม่ยอมให้ตายอ่ะหรือว่าพี่ต้องออกวะเอาออกก็ได้วะ
เฮ้ย
ว่ายน้ำเข้าฝั่งนะพี่
อ๋อเออว่ะเฮ้ยพี่พี่พี่ออกได้พี่ออกได้เพราะว่าพี่ใส่นี่อ่ะ Fuck you man fuck you โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะว่าจะทำอะไรอีกนะครับผมถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับผมอยากให้แต่งรถอะไรอะไรอย่างนี้นะครับสีอะไรคอมเมนต์นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมเจ็บตาเจ็บตูดครับผมไปในเทสบอกบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า